เดินมาได้ไงวะ
ใช่วะไม่ใช่
เดินชิดขวา
ลงไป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 
มีตัวใน
โอ้
เฮ้ย หัวบูทหัวบูทมึงอะ หัวบูทมึงไอ้เชี่ยไม่ขึ้น
ล่าสุดอยู่บี เดี๋ยวเป็นบี
30 seconds left.
แล้วสมอง
เฮีย
ยิงไม่ยิงหรือเปล่า
เอาไป1ติ๊กเอาไป1ติ๊ก
เปิดแล้วเหรอพี่วิน
ควาย
ไม่โดนไฟได้ไงวะ
อยู่ใต้ไอ้นั่น
เฮ้ย
มันเลยยิง
One enemy remaining.
เออ
เปิดแล้วเนี่ย
30,000กูกำลังบิน
ไอ้โทษโดนแฟด
โอ้แฟด
อยู่หลังกล้องอะ
เฮียวอโคตรดีอะแม่งแผนไม่ได้
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
อะไรน้อง แต่กูเข้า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 
เดี๋ยวจะเข้าไหมเข้าหรือโล โลแล้วกันไปละ
ระวังแชมเบอร์ในบี เฮ้ย
อลินอยู่ขวาอลินเยอะ มาก ช่วยยิง จังหวะนี้แหละ
ไม่เล็ง
มันหมุนมันหมุน
โอ้
อลินอยู่หลังให้อยู่
ได้
ในไซส์เอ ด้านในเนี่ยแหละ ดีและเนียน
ฮะ มาเก็ตปลามานักเก็ตปลา
Player standing.
วาดรูปทำไมอ่ะไอ้เหี้ยเล่นเกมยิงปืนไม่ใช่วาดรูป
ได้เจ็ดตัวข้างนอกตัวเดิมเทโจ อยู่รู้เทโจทางกัน
อ๋อ78เทโจ78ข้างนอก เทโจด้วยอีกตัวหนึง
ข้างนอก น่ากลัวจริง
เทโจ
ขึ้นมา
เทรดได้ไง
เจ็ดโอ้ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
เออ อยู่นอก
Last player standing.
โอ้
One enemy remaining.
โอ้ยเหี้ย
แล้ว
ไม่ตาย
อยู่ในที เกมเกียน
แปด สวย
ไปใกล้
นอก
มือสั่น
คิวทุกอย่าง
เหี้ย
แฟดเป็นสโมก
โอ้ย
30 seconds left.
สวย
เล่นเหมือนกูเลย One enemy remaining.
สวยเฮ้ยเก็บเอ็ด สวย
วาย
ไอ้เหี้ยเกือบไอ้เหี้ย แม่งเกือบคอไอ้เหี้ย เหี้ย เมียตีนะ
ไม่โดน ก็กูเบรให้แล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเป้ากู
เมื่อกี้กูเห็นโอเมนอยู่ข้างบนกูก็เลยว่าจะโผล่ไปให้มันเล็งสุดท้ายเขาก็ยืนอยู่อย่างนั้น
ไม่มันวิ่งไปไหนวะน่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงไม่มี
Spike down. One enemy remaining. Spike down. Attacker spawn.
มันไปไหนกันหมดวะ
One enemy remaining.
ไหนวะ
One enemy remaining.
มันเป็นเลขหรือเปล่า ตรงนี้ดันมาแล้ว
125
โดนซะ
ไม่รู้อยู่ไหน
กูจะออกไปอ่ะ
One enemy remaining.
เอาอยู่ ขอเขาร่วมที่มา
ขอมาทำไมไม่ได้เชิญ
มันออนวาโลเห็นไอ้วินออนวาโลแน่ ได้อยู่ในสโมกแล้ว
สโมกอยู่ตรงไหนไอ้โดนบอดเนี่ยนะ
ระวังนี่นะเอ็น
Enemy remaining. วันนอกใครมาวะ
แล้ว ท้ายอยู่ท้ายอยู่ครับตรงนั้นครับ
เฮ้ย
สไปตก
35
คุย
ไป เชี่ยมาจริง
เฮียกูอ่านหนังสือเป็นพันๆรอบอ่ะน้องโอเมนอ่ะคู่มือโอเมน
เข้ามาสาบ
ตรงไหนตัวจริงไอ้ที่กูตกใจพี่วินไง
Spike planted. One enemy remaining.
เฮ้ยมันดัน โอ้โห
ถอยมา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 
อยู่ อะไร
Down B. Last player standing. One enemy remaining.
ไม่จะให้ฮิวเจ็ตเมื่อกี้
ในสมองอยู่เร็วตายไปแล้ว
วินมอง
What the fuck นี่อะไร
กลางวงเลยสัตว์
กูไม่รู้ด้วยซ้ำอยู่ในสโมก
คือเดี๋ยวไม่ได้แบบไม่ได้เดินผ่าน
One enemy remaining.
อยู่ในไซส์ไม่วิ่งหนีแล้ววับโอ้เป็นไรซ้อนกันอ่ะโยนรู้โลดักเอลโบเลยเจ็ดเขาเดินมาทำไมทางนี้เขาไม่
One enemy remaining.
ไอเจ็ดนี่มันดูเจ็ดมันไม่ดูแมป
Down ตรงไหนวะ
ที่มันเจาะได้
เฮ้ยมันเดินเข้ามาที่เลยกูสาห์
One enemy remaining.
กำลังจะไปโอ้ยคนถือปิงเยี่ยมมาเลยไปเลยไปเลย
มาเก็ตมี
อะไรวะมีคนปิงเลย
One enemy remaining.
อยู่กูเนี่ย
โอ้โหปิงแตง
โยก
สกายกับ
ข้างนอกข้างนอกน้ำแปดมาแล้วมันจะแปดเยี่ยมมึงไม่แปด
เออเอ
เอ้ยมันสั่น
เฮ้ยบนพี่วิน
ตรงนี้มันปิดแล้ว
Planted. One enemy remaining. One enemy remaining.
เมื่อกี้ยืนข้างอยู่
ไปบีดีกว่าไปบีไปบีไปบีเราไม่อยู่แล้วที่นี่เราไม่อยู่แล้วนี่มันสงครามเราเอาตัวรอดอ้าว
One enemy remaining.
บ้า
My turn. Last player standing. Spike down. C.
ไม่ได้วางระเบิดใช่ไหม
ไม่ได้วางในหน้าแปดๆอยู่ยังวะ ยัง อ๋อไม่
เอ้ย Cypher A เอ้ยคิดแล้ว
แก้อยู่ เฮ้ย Cypher
ไอ้ดอก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มาได้
ไอ้เหี้ยตายยังไงวะ
เหลือพี่วิน
134
มึงดูพี่วินนะ
กูโดนเปิด ไอ้เหี้ยว่าจะน้ำว่ะ
俺たちのヒーローまとまれない。